สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จูนก็พาเพื่อนๆนะคะ มารีวิวบ้านนะคะ ที่ชื่อว่าภูผาไพรเวท2ค่ะ หลังที่ 2 แล้วนะคะสำหรับภูผาไพรเวทซึ่งเป็นบ้านพักติดทะเลนะคะ อยู่ที่หาดน้ำรินนะคะอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองนะคะ ทีนี้บ้านหลังนี้เนี่ย จุดเด่นของเขาก็คือ นี่เลยค่ะ ติดทะเล แล้วก็มีสระส่วนตัว นะคะ แล้วก็ห้องนอนเยอะค่ะ รับได้หลายท่าน มีกิจกรรมเพียบเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าบ้านหลังนี้จะมีอะไรกันบ้าง ไปกันเลย โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับบ้านภูผาไพรเวทหลังที่2นะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจบ้านพักแบบส่วนตัวนะคะ หมู่คณะใหญ่ติดทะเลนะคะ ที่อยู่หาดน้ำรินอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะ ก็สามารถมาพักได้เลยนะคะที่นี่นะคะ สุดยอดมากกิจกรรมแน่นแล้วก็บ้านสวยมากค่ะนะคะ สนใจจองบ้านพักสามารถโทรหรือ add ไลน์มาที่จูนได้เลยค่ะเบอร์ 0952533641 แล้วพบกันที่บ้านภูผาไพรเวทหลังที่2ค่ะ บ๊ายบาย